โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมกินันเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนทำฮาคิสังเกต V2 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกนะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะทุกคนโอเคสำหรับใครที่พร้อมที่จะรับชมนะครับก็ไปดูกันเลย let's go โอเคผมก็อย่างแรกนะครับเราต้องมาที่โลกหนึ่งก่อนนะครับผมเพื่อมาเช็คฮาคิสังเกตของเราว่ามีฮาคิสังเกตทั้งหมดเท่าไหร่นะครับคือมันตัน 5,000 นะทุกคนก็อย่างแรกนะครับพอมาถึงที่โลกหนึ่งใช่ไหมทุกคนให้เราขึ้นมาที่เกาะสกายเปียชั้นสูงสุดเลยนะครับผมก็ที่เป็นปราสาทที่อยู่ข้างเกาะเอเนียวนั่นเองทุกคนก็ให้เราขึ้นมาบนปราสาทแล้วก็เข้ามาข้างในนี้นะครับแล้วก็นะครับผมให้เรานะครับมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับและเขาก็จะบอกค่าพลังของเรานะครับว่าเรามีพลังฮาคิสังเกตเท่าไหร่นะครับคือของผมก็คือตัน 5,000 แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ตัน 5,000 นะครับก็ไปฟาร์มฮาคิซะนะหลังจากนั้นให้เราไปที่โลก3นะครับโอเคผมหลังจากที่เรามาถึงนะครับที่โลก3นะครับให้เรานะครับมาเริ่มที่เกาะกลางหรือว่าแมนชั่นกลางนั่นเองทุกคนก็ถ้าเกิดเรามาเริ่มที่จุดนี้มันจะง่ายที่สุดนะครับทุกคนให้เราน่ะเพื่อเราจะเข้าประตูวาร์ปนั่นเองทุกคนเราก็เข้ามาในนี้ก่อนนะครับเราก็จะมาเข้าประตูวาร์ปอันแรกนะทุกคนการที่เราจะเข้าประตูวาร์ปได้คือต้องฆ่าบอสแอดมินนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฆ่าก็หรือว่าไม่รู้วิธีฆ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะทุกคนพอเข้ามาจะไม่ใช่ไหมครับมันก็จะโผล่มาที่เกาะเต่านะครับผมก็เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยแล้วกันโอเคหลังจากที่เราถึงแมนชั่นเล็กนะครับเดินออกมาทางนี้นิดนึงนะครับเลี้ยวทางขวานะทุกคนจะเจอ NPC ตัวหนึ่งนะทุกคนเขานะครับจะให้เราทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปกป้องเอาง่ายๆว่าปกป้องหมู่บ้านในนี้นะครับผมก็คือมันจะให้เรานะครับไปฆ่ากองโจรนะครับผม50 คนนะครับซึ่งอันนี้ผมทำภารกิจไปแล้วทุกคนก็คือผมเลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับคือตอนแรกผมก็ทำไปแล้วคือผมก็นึกได้ว่าเฮ้ยต้องทำคลิปนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยมาอัดคลิปก่อนทุกคนก็นี่นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับพอเรารับ quest ใช่ไหมทุกคนมันจะให้เราอ่ะมาฆ่ากองโจรฝั่งนี้ทุกคน50 ตัวนะครับนี่เลยเดินมาทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะไอตัวเนี้ยทุกคนไอหัวไก่นะเราต้องมาฆ่าไอ้นี่นะครับทั้งหมด50 ตัวทุกคนแถวๆนี้นะฆ่าให้ครบ50 ตัวนะครับพอกำจัดกองโจรครบ50 คนนะครับให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมนะทุกคนมันจะให้เรานะครับมาฆ่าบอสช้างนะครับผมข้างหน้าหน้าแมนชั่นเล็กพอออกจากแมนชั่นมาทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่นะครับช่องนี้เลยทุกคนตรงยาวไปทุกคนนี่ทุกคนมันจะเกิดตรงเนี้ยที่โล่งๆแถวๆนี้แหละทุกคนนะมันจะเกิดตรงนี้เลยครับผมให้เราฆ่ามันให้ตายนะครับ และหลังจากนั้นพอเราฆ่ามันเสร็จทุกคนให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับผมมันก็ จะให้เรานะครับไปหาสมบัติที่เขาซ่อนไว้ในเกาะนี้นะครับผมก็คือ เป็นกล่องสมบัตินั่นเอง ซึ่งมันไม่มีอะไรในกล่องหรอก ซึ่งมันมีแต่มันมีแค่หมวกทุกคนมันจะเป็นหมวกสีขาวๆนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมพาไปดูเลย พอเรามากลับมาคุยใช่ปะทุกคนมันให้เราไปหาสมบัติ ให้เราเริ่มต้นที่นี่นะทุกคนเห็นปะประตูแมนชั่นตรงนี้นะครับ นี่แหละประตูนี้แล้วทุกคนมองไปข้างหน้าตรงนู้นนะครับ เห็นปะนู่นเหรอข้างหน้านะ ทุกคนนะก็โดตรงไปเลยแบบเดินตรงไปเลยอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องเลี้ยวนะตรงอย่างเดียวทุกคน ทุกคนเราก็เดินตรงเรื่อยๆนะทุกคนห้ามเลี้ยวนะครับเดินตรงมาในช่องนี้ทุกคนเอ้า <laughs> มาเจอบอสนี่พอดีเลยบอสที่ตีเสร็จแล้วมันจะ drop ถ้วยแอดมินนะทุกคนถ้วยไว้เสกบอสแอดมิน โอเคไหนๆก็เจอแล้วแล้วก็ฆ่าอะไรดีกว่าทุกคนเผื่อเราจะได้ถ้วยนะครับ ทุกคนเราก็ฆ่าไปเลยทุกคนใครมีผลพระก็จะสบายนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า มันแทบตีไม่โดนตัวเราอ่ะตีเสร็จแล้วทุกคน ก็คือไม่ drop นะไม่ drop ถ้วยนะครับมันคือบอส elite นะครับผมก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็มาต่อที่ quest ของเราเลยทุกคนพอเราเดินตรงมาจากหน้าประตูคาเฟ่ยังไม่ทุกคนก็เดินตรงมาตรงนี้นะครับ เห็นเห็ดต้นนี้ไหมทุกคนที่อยู่หน้าเนี่ยหน้าสีดำเนี่ย เดินตรงมาตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีประตูลับอยู่ทุกคนเราสามารถใช้ดาบที่มันสามารถพังได้นะ พังต้นไม้ได้หรือพังประตูหรือพังอะไรได้ทุกคนเช่นโยรุนะครับหรือเป็นโอเด้งนะทุกคนก็ใช้อะไรก็ได้ทุกคนแต่ผมใช้เป็นโอเด้งนะครับเป็น skill 1เนาะปุ่มไปมาทุกคนนี่มันเป็นประตูอย่างนี้ทุกคน เห็นปะเนี่ยทุกคนแล้วมันจะมีกล่องสมบัติอยู่ในนี้นะครับก็ให้เราเดินมาเก็บปุ๊บ นี่เห็นปะเราก็จะได้เป็นหมวกอะไรขึ้นมาสักอย่างเป็นหมวกสีขาวๆนะครับอันนี้ขาออกแล้วก็เจาะออกเหมือนเดิมโอเค ประมาณนี้นะทุกคน และหลังจากนั้นนะครับให้เรากลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมเลยนะทุกคนเนี่ยพอกลับมาคุยเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าขอบคุณมีความสุขกับรางวัลที่เราได้มานั่นเองทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราทำ quest เมื่อกี้เสร็จก็คือต่อไปคือเราต้องไปหา NPC ที่มันจะให้เราไปหาผลไม้นะครับ ก็ออกจากหน้าประตูแมนชั่นมานะครับผมที่ผมเมื่อกี้ออกมานะแล้วก็เลี้ยวขวานะครับทุกคนแล้วก็ตรงตามทางมาเลยนะทุกคนก็ เนี่ยเราก็แดดแดดแดดตามมาทุกคนตามผมมานะทุกคนถ้าเกิดใครที่ดูไม่ทันหรือว่าผมทำไวไปก็สามารถกอคลิปดูได้ทุกคน กอคลิปดูแม้ก็ slow คลิปดูได้นะครับ ก็อันนี้ทุกคนตรงมาเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมมันจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายมานะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องเลี้ยวนะครับมันก็เป็นโค้งๆอย่างนี้นะ พอตรงมาถึงปุ๊บทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นทางสีน้ำตาลตรงนี้นะทุกคน มันจะเป็นทางไปสู่ต้นไม้ก็ต้นส้มหรืออะไรไม่ผมก็ไม่รู้นะทุกคนมันเป็นสับปะรดหรือเป็นส้มผมก็ไม่รู้นะ แต่มันก็รูปทรงก็เหมือนสับปะรดอยู่ทุกคนอ่ะทุกคนครับพอมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปตั้งหลักใหม่แป๊บนึง ตรงนี้ทุกคนเห็นต้นนี้ไหมทุกคนที่ผมชี้เป้าไปนะครับตรงนั้นนะ ตรงนั้นอ่ะคือมันจะมีส้มลูกหนึ่งสับปะรดลูกหนึ่งทุกคนที่มันสูงๆอ่ะ ให้เราขึ้นไปผมก็ใช้ดาบเอาเด้งเด้งขึ้นไปนะครับ นี่เลย skill นี้ฟุบก็คือถึงไวมากคือมันพุ่งไกลมากทุกคน พอมาถึงนะครับเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็น ผู้ชายที่เขาบอกว่าหิวมากหิวผลไม้จัดๆอ่ะ ก็ให้เรามาคุยกับเขานะครับผมเขาก็จะให้เราไปหาผลไม้มา3ชนิดนั่นเองนะทุกคน แล้วก็คุยเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเอาอาหารดีๆมาให้เขานะครับเขาสามารถสอนคุณได้ก็คือสามารถทำฮาคิสังเกต V2 ให้เราได้ทุกคน โอเคสำหรับผลไม้ลูกแรกนะครับน่าจะเป็นแอปเปิลนะถ้าผมจำไม่ผิดให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะทุกคน ขึ้นมาตรงใบไม้ใบนี้นะทุกคนเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมครับ ตรงนั้นแหละคือที่ drop ลูกแอปเปิลนะครับผมคือลูกแรกเลยผลไม้อันแรกเลยคือแอปเปิลนะครับ ก็วิธีการไปง่ายทุกคนสำหรับใครไม่มีผลแสงนะก่อนนี้ทุกคนเห็นคานตรงนี้ไหมเนี่ยในคานปูนเนี้ย พุ่งมาเลยฮึบเฮ้ยเชี่ยเลยเนี่ยทุกคนเดินตรงเนี้ยเดินตรงไปเลยตรงอย่างเดียวเลยทุกคน นี่เลยเดินตามผมมาเลยทุกคน แล้วก็เดินเดินเดินยาวทุกคน มันจะเป็นทางที่ง่ายทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีผลแสงนะเดินตรงนี้เอาง่ายสุดนะครับ ใครมีผลแสงก็บินเอาละกันทุกคนบินง่ายกว่านะ โอเคก็พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนก็ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ผมก็จะ ฟิวขึ้นไปเหมือนเดิมโอเค พอขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็ต้นไม้ต้นเดียวคือตรงนี้นะครับมันจะ drop ลูกแอปเปิลนะครับผมคือผลไม้นะครับ มันจะเกิด ใน10นาทีนะครับ10นาทีนี่คือ เราต้อง on เซิร์ฟให้ครบ10นาทีทุกคนแล้วผลไม้มันจะเกิดนะครับซึ่งตอนนี้ผมมันยังไม่มาเนาะ ทุกคนครบ10นาทีพอดีเลย <laughs> ครบเมื่อกี้เลยทุกคนโอเคก็นี่ทุกคนเห็นปะผลไม้มันจะ drop มานะครับลูกแรกก็คือจะเป็นแอปเปิลนั่นเองทุกคนก็ ให้เรานะครับหยิบแอปเปิลเดินไปตรงแอปเปิลอ่ะมันก็จะได้แอปเปิลมานะครับ ต่อไปทุกคนผลไม้ต่อไปก็จะเป็นกล้วยนั่นเองทุกคน ทุกคนเห็นตรงต้นนู้นไหมต้นไกลๆตรงนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าเกาะต้นไม้ใหญ่หรือเกาะกิโลหรืออะไรสักอย่างนี่ผมปรับภาพสุดนะทุกคนเห็นปะ เนี่ยผมปรับแบบภาพสุดเลยการมองเห็นแบบสุดๆเลยทุกคน ก็คืออยู่ตรงนู้นนะทุกคนเห็นปะ ให้เราไปตรงนู้นนะครับเหมือนเดิมทุกคนใครมีผลแสงก็บินไปนะทุกคนผมไม่มีเนาะผมเลยผลป่า <laughs> ผมขี้เกียจเปลี่ยนผลนะทุกคนให้เราลงมาตรงคานนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็เดินตรงยาวเลยทุกคน โอเคทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับนี่เลย มุ่งหน้าไปที่เกาะ กิโลหรือเกาะต้นไม้นี้นะครับผมก็โอเค ใครมีแสงก็บินไปทุกคนผมไม่มีนะผมเล่นเผาฉลามก็ ผมจะว่ายน้ำไปแล้วกันทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะลงไปอยู่ในน้ำเพราะว่าผมเล่นเผาปลาเนาะ ก็จะว่ายน้ำไปเลยโอเคแล้วก็เจอกันอีกทีคือตอนถึงเกาะเลยนะครับ โอเคทุกคนพอเรามาถึงเกาะกิโลหรือว่าเกาะต้นไม้ยักษ์นะทุกคนก็ให้เรานะครับ มาเริ่มที่ตรงนี้เลยนะครับท่าเรือทุกคน ก็อยู่ท่าเรือนะครับแล้วก็เดินตรงมาตรงนี้นะครับโดดอึ๊บแล้วก็โดดฮึบ ตรงนี้ทุกคนแล้วก็เล็งไปตรงนู้นทุกคนเห็นว่าตรงนู้นอ่ะ เออเกาะตรงนู้นอ่ะเป็นภูเขาเป็นต้นไม้ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นนะทุกคนโอเคมันจะเป็นจุด drop ของกล้วยนะครับเหมือนเดิมทุกคนใครมีแสงก็บินไปถ้าใครไม่มีก็เดินตามผมมาแล้วทุกคน เดินมาเลยทุกคนยาวยาวยาว เดินชึบแดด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 ไปฮึบอึบอึบ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใครมีอะไรพุ่งๆไปก็พุ่งๆไปได้ทุกคน <laughs> มันจะได้ไปไวทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับ ทุกคนสังเกตง่ายๆทุกคนต้นไม้ต้นนี้คือต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3มันก็ drop อยู่ใต้ต้นที่3ทุกคนนี่จะเป็นกล้วยนะครับตกอยู่นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันคือต้นไม้แต่ว่ามัน drop กล้วยนะทุกคนแทนที่จะเป็นต้นกล้วยนะครับ <laughs> หรือว่าแต่ช่างมันเถอะโอเคต่อไปนะครับผมเป็นผลไม้ที่3นั่นเองทุกคนผลไม้ที่3คือสับปะรดนะครับมันจะอยู่เกาะเริ่มต้นหรือว่าเกาะแรกนั่นเองทุกคนก็นู่นเลยทุกคนตรงไปทางนู้นจะเป็นเกาะแรกนะครับ โอเคแล้วก็ไปกันเลยเหมือนเดิมทุกคนใครมีแสงก็บินไป <laughs> ใครไม่มีก็เหมือนผมเลยทุกคน ไม่ว่ายน้ำก็ขี่เรือนะครับก็ไปเลยทุกคนยาว โอเคครับผมหลังจากที่เรามาถึงเกาะเริ่มต้นนะครับหรือว่าเกาะแรกหรือโพเทานั่นเองทุกคนก็ให้เรามาเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ท่าเรือนั่นเองทุกคนก็เดินตามผมมาเลย เราก็จะเดินไปนะครับ เราจะขึ้นไปทางซ้ายนั่นเองเป็นบันไดฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยตรงนี้แล้วก็เห็นไหมทุกคนฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็ตรงไปเลยทุกคนตรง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 เลยนะครับ นี่แล้วก็เข้าช่องนี้ทุกคนเข้าช่องซ้ายตรงนี้ปุ๊บ นี่นะทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยเห็นปะเนี่ยไอ้สีส้มๆเนี่ยเนี่ย เราก็เดินเข้าไปเก็บเลยทุกคนมันคือสับปะรด คราวนี้เราก็ได้ผลไม้มาทั้งหมด3ชนิดก็คือมีแอปเปิลกล้วยแล้วก็สับปะรดนั่นเองนะครับผมก็ โอเคผมแล้วก็หลังจากนี้นะครับให้เรากลับไปหา NPC ที่ เราเคยรับ quest ที่ไปฆ่ากองโจรที่เกาะเต่านะครับผมก็ให้เรากลับไปที่เกาะกลางนะครับแล้วก็เข้า teleport ไปนะครับ พอเราเข้า teleport แล้วมาถึงที่แมนชั่นเล็กก็คือเกาะเต่านั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรานะครับมาคุยกับ NPC ตัวนี้นั่นเองทุกคนคุยไปเลยนะครับนี่ คุยปุ๊บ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 เห็นปะ มันจะให้ถ้วยใส่ผลไม้3อันมาให้เรานะครับ เราก็จะได้เป็นนี่เลยฟุตบอลเบลแบสักอย่าง ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนี่เลยก็จะได้เป็นถ้วยผลไม้นี่มานะครับรวมมิตรเลยนะทุกคน เนี่ยผมจำได้ว่าเราเก็บแอปเปิลนะทุกคนสับปะรดแล้วก็กล้วยแล้วไอ้ส้มกับองุ่นมาไงวะเชอร์รี่ด้วยโอเคช่างมันเถอะหลังจากนั้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนออกจากหน้าคาเฟ่มาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เราจะกลับไปหาผู้ชายที่หิวโหยคนนั้นกันนะครับผม โอเคผมแล้วก็ด้วยความที่ผมกลัวทุกคนจะลืมทางทุกคนแล้วก็ดูตามผมเลยทุกคน เดินตามมาเลยนะนี่เลยทุกคน แล้วก็แดดยาวเลยทุกคนแดดมาทุกคน ปึ๊บปึ๊บมานะครับถึงตรงนี้ทุกคนแล้วก็ ขึ้นไปต้นไม้ต้นเดิมนั่นเองทุกคนต้นส้มต้นส้มต้นสับปะรดต้นต้นอะไรก็ช่างมันเถอะ นั่นแหละทุกคนแล้วก็นั่นแหละขึ้นไปเลยเหมือนเดิม ปุ้ง เพื่อเราจะได้เอาไอ้ตัวบั๊กเฮ้ยแล้วหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลย เป็นเบเบเทพสายฟ้าเลยไปเนี่ย แล้วก็ให้เรานะครับโอ้ยตกให้เราขึ้นมาตรงนี้ทุกคน เพื่อเอาชามสับไม่ใช่ดิชามผลไม้ทุกคน มาให้มันนั่นเองทุกคนโอเคอันนี้คือฮาคิสังเกต V1 นะครับก็จะประมาณนี้มืดๆหน่อยนะทุกคน โอเคเราก็จะคุยกับมันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ทำนองว่าดูดิขอบคุณมากอะไรประมาณนี้ทุกคนแบบว่า แล้วเราก็บอกไม่เป็นไรทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่เอาสับปะรดหรือว่าของผลไม้ดีมาให้เราทุกคนโอเคนี่ มันก็จะแลกกับเงิน5ล้านบาทหรือว่า5ล้านเบลีนะครับผมเพื่อ ซื้อฮาคิสังเกต V2 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาเลยทุกคน เสียไป5ล้านแพงด้วยนะ หลังจากนี้ทุกคนก็ไม่ต้องสนใจนะครับนี่คือฮาคิสังเกต V2 ทุกคนเห็นปะ มันก็จะแตกต่างกันเลยทุกคนก็ ความชัดก็คือคนละแบบกันเลยอะ โอเคครับผมก็ หลังจากนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่า มันแตกต่างยังไงนะครับผมว่าฮาคิสังเกต V2 มันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาที่คาเฟ่โลก2นะครับก็ จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าฮาคิสังเกต V2 ดีไงทุกคนเกาะนี้เลย เปิดมาปุ๊บก็จะมีความสว่างขึ้นนะครับมากเลยทีเดียว นี่ทุกคนแล้วมันก็จะบอกว่าคนนี้นะครับว่าเขาใช้ผลอะไรนะครับใช้ดาบอะไรนะ ใช้อาวุธพวกอะไรอย่างนี้นะครับผมหมัดเขาก็เป็นหมัดธรรมดาทุกคนเป็นคอมแบทธรรมดานะครับ นี่เลยแล้วคนเขาถือปืนมาทุกคนเขาจะปล้นเงินผมนะ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผม ข้อดีก็จะประมาณนี้ทุกคน คือฮาคิสังเกต V1 เนี่ยทุกคนมันจะ50วิ cooldown ครั้งหนึ่งนะอันนี้40วิ cooldown ครั้งนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again.